กองสารนิเทศโดยศูนย์ผลิตรายการและข่าวสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงในเครือข่ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ 44 สถานีทั่วประเทศ เสนอรายการตำรวจสัมพันธ์
และตอนนี้ครับเราอยู่กับพลตำรวจตรีอนุชารมยนันท์รองผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่จะได้ให้ข้อมูลทำความเข้าใจกับข้าราชการตำรวจและพี่น้องประชาชนที่รับฟังรายการอยู่ขณะนี้ครับให้ได้ทราบถึงในเรื่องของร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ครับสวัสดีครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่าสำหรับเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติที่จะเตรียมประกาศเป็นกฎหมายซึ่งจะนำไปสู่การปฏิรูปตำรวจนั้นถือว่าเป็นกฎหมายที่คุณผู้ฟังหลายท่านหรือว่าหลายๆคนคาดหวังครับว่าจะมีข้อกำหนดหรือบทกฎหมายในลักษณะใดบ้างที่จะเกิดขึ้นใหม่ในพระราชบัญญัตินี้เพื่อให้เป็นความรู้กับคุณผู้ฟังครับอยากจะให้ท่านรองผู้บัญชาการครับได้ให้ข้อมูลในส่วนของสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติครับว่ามีอะไรบ้างครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ครับก็ในส่วนของ ตามร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติใหม่เนี่ยนะครับก็มีคณะกรรมการเกิดขึ้น4ชุดด้วยกัน
ครับ ครับ
ซึ่งในพระราชบัญญัติฉบับปัจจุบันนะครับก็คือพรบตำรวจปี47เนี่ยมีคณะกรรมการอยู่2ชุดก็คือคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ
ครับ
กับคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือที่เรารู้จักกันว่ากตร
ครับ
นะครับอันแรกก็คือกตช.ลักษณะของ คณะกรรมการตามร่างพระราชบัญญัติฉบับใหม่เนี่ย
ครับ
กตช.และกตร.เนี่ย โดยสาระแล้วเนี่ย ยังคล้ายของเดิมนะครับ
อืม
อาจจะมีเปลี่ยนแปลงบ้างนิดๆหน่อยๆในเรื่องของอำนาจหน้าที่นะครับ
ครับ
จะมีคณะกรรมการเพิ่มใหม่อีก2ชุดด้วยกัน
ครับ
ก็คือคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมตำรวจ
อืม
นะครับหรือที่เรียกว่ากพคตร.
ครับ
ก็จะมี โครงสร้างลักษณะการทำงานเหมือนกับ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมของข้าราชการพลเรือนและก็ข้าราชการองค์กรอื่นๆที่มีอยู่
ครับ
นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ คณะกรรมการรับเรื่องร้องเรียนตำรวจ
ครับ
นะหรือเราเรียกย่อๆว่ากรตร.
อืม
อันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งคณะกรรมการที่เกิดขึ้นใหม่
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ถ้าจะเปรียบเทียบก็คือว่ากพคตร.เนี่ยรับเรื่องราวร้องทุกข์ของตำรวจ
ครับ
แต่กรตร.เนี่ยเป็นทุกข์ของประชาชนที่เกิดจากตำรวจ
ก็เป็นคณะกรรมการที่เกิดขึ้นใหม่ในพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับนี้
ครับ
แน่นอนที่สุดว่าจากเดิมที่มีอยู่2นั่นก็คือคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.และคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.เพิ่มใหม่มาอีก2ในส่วนของการปฏิบัติของคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติ ฉบับเก่าและฉบับใหม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
อำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช.เนี่ย ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับปัจจุบัน
ครับ
นะครับก็คือพรบ47เนี่ย จะมีหน้าที่กำหนดนโยบายยุทธศาสตร์ของการบริหารราชการตำรวจนะครับเกี่ยวกับการ ดำเนินการในเรื่องของการกระจายอำนาจนะครับการตรวจสอบการปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบาย
ครับ อืม
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเป็นเรื่องนโยบายยุทธศาสตร์
ครับ ครับ
ซึ่งส่วนนี้ เหมือนเดิม นะครับตามร่างพรบใหม่เนี่ยเหมือนเดิม
ครับ
ในส่วนของอำนาจหน้าที่สำคัญของกตช.ฉบับปัจจุบันเนี่ยจะมีอีกอันหนึ่งก็คือการคัดเลือกแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ซึ่งหน้าที่นี้ตามพระราชบัญญัติฉบับใหม่เนี่ยจะไม่มีอยู่ละจะไปเป็นของกตร.แปลว่าคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะทำหน้าที่เรื่องนโยบายยุทธศาสตร์ ตรวจติดตามการบริหารงานแต่เพียงอย่างเดียว
ครับ อืม
จะไม่ทำหน้าที่ถึงการบริหารงานบุคคล
ครับ
ในร่างเดิมเนี่ยโทษครับในพระราชบัญญัติปัจจุบันเนี่ย การบริหารงานบุคคล ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของกตร.ยกเว้นเรื่องของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ครับ
ซึ่งเป็นของกตช.ในฉบับใหม่เนี่ยกตช.ที่ผมได้นำเรียนไปแล้วเนี่ย ก็จะเหลือเฉพาะนโยบายยุทธศาสตร์อย่างเดียวแม้กระทั่งการแต่งตั้งผบ.ก็จะไปอยู่ในอำนาจของกตร.ครับ
ครับในส่วนขององค์ประกอบของกตชนะครับจะมีประกอบไปด้วยท่านใดบ้างครับที่จะอยู่ในองค์ประกอบนี้ครับ
สืบเนื่องจากที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่ากตช.เนี่ยหน้าที่และอำนาจขององค์กรเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์เพราะฉะนั้นในตัวขององค์ประกอบของผู้ทำหน้าที่กรรมการเนี่ยก็จะต้องสอดคล้องกับอำนาจหน้าที่
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานของตำรวจเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวกับความมั่นคง
ครับ
และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม องค์ประกอบเนี่ยก็จึงเป็น ข้าราชการประจำ
ครับ
นะครับแล้วก็ มี ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีที่นายกมอบหมายหนึ่งท่านนะครับเป็นรองประธานกรรมการส่วนองค์ประกอบเนี่ยก็มีปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ก็มองได้ว่าน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ความมั่นคงนะครับการประสานงานในพื้นที่
ครับ อืม
ในส่วนของปลัดกระทรวงยุติธรรมอัยการสูงสุดเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
นะครับซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่อีกอันหนึ่งของกตช.
ครับ
แล้วก็มีผู้อำนวยการสำนักงบประมาณนะครับตรงนี้ ก็มีความจำเป็นครับเพราะว่าในการทำงานเนี่ยในการกำหนดนโยบายหรือยุทธศาสตร์ในการทำงานต่างๆเนี่ยก็จะต้องมี เงินงบประมาณที่จะรองรับการทำงานด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้อำนวยการสำนักงบประมาณก็จึงเป็นองค์ประกอบสำคัญ ของการเป็นคณะกรรมการกตช.ครับ
ครับ
ยังไงก็ตามครับนอกเหนือจากคณะข้าราชการประจำแล้วเนี่ยก็จะมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความเชี่ยวชาญใน ด้านยุทธศาสตร์กฎหมายพัฒนาองค์กรนะครับ แล้วก็มีผู้แทนภาคประชาชน
ครับ
เข้ามาเป็นองค์ประกอบของกตช.ด้วย
ครับในส่วนของผู้แทนภาคประชาชนในส่วนนี้ครับ
ครับ
มีทั้งหมดกี่คนครับที่เข้ามาร่วมในองค์ประกอบของชุดนี้ครับ
ในชั้นนี้เนี่ยในกฎหมายกำหนดเนี่ยมี1ท่านครับ
ครับ
นะครับส่วนกระบวนการในการสรรหาเนี่ยเรามีกตร.โทษครับกตตร.ในแต่ละระดับอยู่แล้วตั้งแต่สถานีตำรวจตั้งแต่ระดับกองบังคับการหรือกองบัญชาการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในกระบวนการ
ครับ อืม
สรรหาเนี่ยก็คงจะสรรหามาจากท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ตามกตตร.ในแต่ละระดับนะครับ1 คนหลักเกณฑ์วิธีการคงจะต้องไปกำหนดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับ แล้วก็มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการ โดยตำแหน่งและเป็นเลขานุการกตช.นะครับส่วนฝ่ายเลขาก็อาจจะมีทางสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจนะครับหรือว่าเป็นข้าราชการตำรวจที่ผบ.ตร.มอบหมายอีกหนึ่งท่านเป็นผู้ช่วยเลขาครับ
ครับก็ถือว่าเป็น 14 คนในคณะของคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.ซึ่งก็จะมีภาคประชาชนด้วย 1 คนเข้ามาร่วมในคณะกรรมการกตช.ชุดนี้ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงจากฉบับเดิมกับฉบับนี้มีการเพิ่มเติมสมาชิกไหมครับหรือว่ายังคงเป็น 14 คนเหมือนเดิมอยู่
ในส่วนของกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับก็ในหลักการ ก็อาจจะมีเพิ่มในเรื่องของด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารนะครับเพิ่มขึ้นมา
อ๋อครับ
จากเดิมทีอาจจะเป็นด้านการพัฒนาองค์กรหรือ กฎหมายยุทธศาสตร์นะครับก็จะมีอีกด้านหนึ่งแต่ว่าตรงส่วนนี้ก็ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นด้านเทคโนโลยีหรือการสื่อสารแต่ว่าอาจจะเป็นสื่อสารมวลชนหรือว่าเทคโนโลยีการสื่อสาร
ครับ อืม
ครับที่แตกต่างนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องของตัว โดยตำแหน่งนะครับก็ปรับให้กระชับขึ้นนะครับอย่างที่ผมเรียนครับสอดคล้องกับหน้าที่ทั้งเรื่องความมั่นคงแล้วก็อำนวยความยุติธรรมครับ
ครับก็เป็นในส่วนของการปฏิบัติของคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.ครับที่มีอำนาจหน้าที่ในเรื่องของการกำหนด ยุทธศาสตร์นะครับการบริหารราชการตำรวจและการกำกับดูแลตำรวจนะครับรวมทั้งในเรื่องของการกำหนดกระบวนการและขั้นตอนการกระจายอำนาจต่างๆก็อยู่ในส่วนของอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือว่ากตช.นะครับส่วนอีกหนึ่งคณะกรรมการครับนั่นก็คือคณะกรรมการข้าราชการตำรวจครับในส่วนนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ครับก็กตร.เนี่ยก็ทำเรื่อง การบริหารงานบุคคลนะครับกำหนดมาตรฐานระเบียบข้อบังคับ
ครับ
นะครับประกาศหรือมติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานบุคคล นะครับในภาพรวมรวมทั้งเรื่องของการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจด้วย
ครับ
การแต่งตั้งข้าราชการตำรวจเนี่ยในส่วนของผู้บังคับการขึ้นไปรวมถึงตัวผบ.ตร.ด้วยนะครับก็จะอยู่ในอำนาจในการพิจารณาให้ความเห็นชอบนะครับตามที่ผู้มีอำนาจในการคัดเลือกเนี่ยเสนอขึ้นมา
ครับ ครับ
ส่วนในระดับล่างลงไปเนี่ยก็จะเป็นแม้จะเป็นอำนาจของ ผู้บังคับบัญชาของหน่วยนะครับแต่ว่าการควบคุมมาตรฐานหรือกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของ คณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.ด้วย
ครับ
นะครับ
ในส่วนนี้ครับจากพระราชบัญญัติตำรวจฉบับเดิมของปี 47 กับฉบับใหม่มีความแตกต่างกันไหมครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ก็มีความแตกต่างนะครับในส่วนของโดยตำแหน่ง นะครับโดยตำแหน่งเนี่ย นายกเป็นประธานผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นรองประธานนี้ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ส่วนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นกรรมการโดยตำแหน่งโทษครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและจเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
ครับ
ก็รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรามี5นะครับแล้วก็จเรตำรวจแห่งชาติเนี่ยมีอีก1ท่านก็เป็น6 ท่านนี้โดยตำแหน่ง
ครับ
ในพรบตำรวจฉบับปี47หรือฉบับปัจจุบันเนี่ยก็เป็นไปตามนี้
ครับ
นะครับแต่ว่าของปี ที่กำลังจะออกเนี่ยก็มี รองผู้บัญชาการตำรวจ5ท่านเหมือนกันแล้วก็จเรตำรวจ1ท่านเพียงแต่จำกัดไว้ว่ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นได้แค่5ท่านแต่ว่าถ้าในอนาคตมีการกำหนดรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพิ่มเติมเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะเป็นได้เพียงแค่5ท่านเท่านั้น
ครับ
นะครับ
ในส่วนนั้นก็เป็นตำแหน่งโดยตำแหน่ง
ครับ
ครับในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามาเป็นคณะกรรมการครับมีเพิ่มเติมมาอีกกี่ท่านครับ
มีเลขาธิการข้าราชการโทษครับเลขาธิการกพรนะครับที่เพิ่มขึ้นมานอกเหนือจากเลขาธิการกพซึ่งเป็นกรรมการโดยตำแหน่งเหมือนดังเช่น
ครับ
พระราชบัญญัติฉบับปัจจุบัน
ครับ
เลขาธิการกพรท่านมีเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของส่วนราชการนะครับ
ครับ
มีเรื่องของกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับกพบางส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลซึ่งทางคณะกรรมาธิการร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็มองว่าน่าจะมีส่วนสำคัญที่ช่วยการ
อืม
ในการผลักดันนะครับในการบริหารงานบุคคลในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยให้เป็นประโยชน์มากขึ้น
ครับ ครับ
อันนี้เป็นส่วนของโดยตำแหน่ง นะครับส่วน ที่เพิ่มขึ้นมานะครับจากพระราชบัญญัติฉบับปัจจุบันซึ่งเรามี คณะกรรมการกตร.ผู้ทรงคุณวุฒินะครับแต่ว่ามาจากการสรรหานะครับโดยที่ผ่านการพิจารณาของวุฒิสภา
ครับ ครับ
2ท่านนะครับก็จะเปลี่ยนแปลงไปในส่วนนี้ผู้ทรงคุณวุฒิจะใช้วิธีการเลือกตั้งครับ
ครับ
สำหรับการ เลือกตั้งเนี่ยรายละเอียดของการเลือกตั้งเนี่ยก็จะแบ่งกลุ่มของผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งจะเลือกออกมา6ท่านออกเป็น2กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเป็นข้าราชการตำรวจครับที่เคยดำรงตำแหน่งระดับผู้บัญชาการขึ้นไปแล้วก็พ้นจากราชการมาแล้ว1ปี
ครับ
ส่วนนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเปิดให้แต่ละท่านเนี่ยที่ประสงค์ที่จะ มาทำหน้าที่เนี่ยได้สมัครแล้วก็ทำการ รับเลือกตั้ง
ครับ
จากข้าราชการตำรวจนะครับ โดยอีกส่วนหนึ่งเนี่ย นะครับเป็น คนที่ไม่เป็นข้าราชการตำรวจ
ครับ
นะครับแต่ว่าจะมีการหารือ ร่วมกันนะครับเพื่อ คัดเลือกรายชื่อ ออกมา6ท่าน นะครับแล้วก็รวม2กลุ่มเนี้ยส่งไปให้ข้าราชการตำรวจทำการเลือกตั้ง
ครับ
โดยข้าราชการตำรวจที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็จะเพิ่มนะครับจากเดิมทีเนี่ย เมื่อครั้ง ก่อนหน้าที่จะมีการแก้ไขพรบตำรวจปี47เนี่ยเราให้
ครับ
ข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับขึ้นไปนะซึ่งน่าจะมีจำนวนอยู่ประมาณสัก
อืม
4-5 พันราย
ครับ
ทำการเลือกนะครับก็ขยายให้เป็นข้าราชการตำรวจระดับรองผู้กำกับหรือเทียบเท่าขึ้นไปเนี่ย เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ครับ
ทำให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 13,000 รายในปัจจุบัน
ครับ
ก็น่าเชื่อว่าจะสามารถที่จะ ได้กตร.ผู้ทรงคุณวุฒิที่ตรงตามความต้องการของข้าราชการตำรวจมากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยก็ เมื่อได้รับเลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับก็จะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับกตร.โดยตำแหน่ง
ครับ
นะครับ
ก็อยู่ในคณะนี้ของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ซึ่งอย่างที่ท่านรองผู้บัญชาการได้บอกไปว่าเราจะมีการสรรหาเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับ
ครับ
เลือกจากการเป็นตำรวจตั้งแต่ระดับผู้บัญชาการขึ้นไป3คนซึ่งพ้นจากราชการไปแล้ว1ปีนะครับแล้วก็จะมีการสรรหาบุคคลที่ไม่เคยเป็นตำรวจอีก3คนนะครับโดยมีการเสนอชื่อมา6แล้วก็คัดเลือกให้เหลือ3อันนี้ถูกต้องนะครับ
ให้ข้าราชการตำรวจครับเป็นผู้ ทำการเลือกตั้งครับ
ครับ
สองกลุ่มเนี่ยจะส่งรวมกันไปให้ข้าราชการตำรวจเลือกนะครับกลุ่มที่เป็นข้าราชการตำรวจเก่าผู้บัญชาการขึ้นไป
ครับ
แล้วจำนวนกี่รายไม่รู้ เพราะแล้วแต่คนสมัคร
ครับ
นะครับตรงนี้เลือกให้ได้3อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ ทำการหารือร่วมกันในส่วนของคณะกรรมการในการที่การสรรหา
ครับ
ให้ได้6คน
ครับ
แล้วส่งไปให้ข้าราชการตำรวจเลือกให้ได้3นะรวมกันแล้วก็จะเป็นคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ6 โดยการเลือกตั้งเนี้ย
อืม ครับ
ทางกฎหมายกำหนดให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการเลือกตั้งเพื่อความบริสุทธิ์ยุติธรรมครับ
ครับก็ทั้งหมดของคณะกรรมการข้าราชการตำรวจมีทั้งหมด16คนนะครับอำนาจหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือจะเป็นการกำหนดมาตรการบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เป็นไปตามระบบคุณธรรมและจัดระบบข้าราชการตำรวจรวมทั้งนโยบายและก็มาตรฐานในเรื่องของการอบรมและการพัฒนาข้าราชการตำรวจครับในส่วนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งอย่างที่ผมเห็นนะครับนั่นก็คือเรื่องของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจครับในส่วนนี้มีรายละเอียดอย่างไรครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับที่เป็นแนวคิดที่นำมาจาก กฎหมายของข้าราชการพลเรือนนะครับในส่วนที่จะมีคณะกรรมการขึ้นมาอีกคณะหนึ่งเพื่อ พิจารณากรณีที่ข้าราชการตำรวจเนี่ยมีทุกข์จากการกระทำของผู้บังคับบัญชานะครับจะเหมือนกับเป็นองค์กรที่แยกออกมาจาก
ครับ
ส่วนราชการนะครับมันทำให้การพิจารณาเนี่ย
ครับ
มองได้ว่ามีความบริสุทธิ์ยุติธรรมสูงขึ้น
ครับ
นะครับก่อการพิจารณาโดยผู้บังคับบัญชาโดยตรง นะครับในส่วนนี้คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมข้าราชการตำรวจเนี่ยนะครับก็จะมีอำนาจในการที่จะเสนอแนะต่อกตร.ด้วยให้มีการปรับปรุงนโยบายในการบริหารงานบุคคลเพื่อให้เกิด
ครับ
ระบบคุณธรรมรวมทั้งพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์และการร้องทุกข์
ครับ
นะครับ ซึ่งคณะกรรมการ พิทักษ์คุณธรรมเนี่ยจะมีทั้งหมด7ท่านด้วยกัน
ครับ
นะครับโดย7ท่านเนี่ยนะครับก็จะมี การคัดเลือกจากคณะกรรมการสรรหาอีกหนึ่งคณะเลย
ครับ
มีประธานศาลปกครองสูงสุดเป็นประธาน แล้วก็มีรองประธานศาลฎีกาที่ทางประธานศาลฎีกามอบหมายอีกหนึ่งท่าน
ครับ
บวกทั้งเลขาธิการกพ.เป็นผู้ดำเนินการสรรหา7ท่านนี้ ร่วมกับกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิที่ได้รับการเลือกตั้งเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
นะครับที่บอกว่ามี6รายนะครับ จะโหวตกันเอง เอามา1ราย
ครับ
ให้เข้ามาทำหน้าที่คัดเลือกคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมระบบคุณธรรมของข้าราชการตำรวจก็จะมี4ท่าน
อืม
นะครับทำการคัดเลือก7ท่าน นะครับซึ่ง7ท่านก็จะมีคุณสมบัติอีกจะต้องเคยเป็นระดับอธิบดีเคยเป็นผู้พิพากษาระดับไหนเคยเป็นอัยการระดับไหนนะครับ
ครับ
ให้เข้ามาทำหน้าที่ คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมซึ่งทำงานเต็มเวลานะครับ
ครับ
ก็ทำหน้าที่ในการพิจารณาทั้งอุทธรณ์คำสั่ง ไล่ออกปลดออก
ครับ
ของ ที่ผู้บังคับบัญชาชั้นต้นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยได้มีคำสั่งไปกรณีที่เห็นว่า
อืม
ข้าราชการตำรวจผู้ได้รับผลกระทบจากคำสั่งเห็นว่าไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะอุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวเนี่ยต่อคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมได้
ครับ
รวมทั้งการร้องทุกข์นะครับกรณีที่ เจ้าตัวอาจจะมีความรู้สึกว่าการกระทำหรือคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับไม่ทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมอย่างไรเนี่ยตรงนี้คณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ยต้องพิจารณาด้วยตนเองเนื่องจากทำงานเต็มเวลา
ครับ ครับ
ก็ไม่สามารถจะมอบหมายให้คณะอนุกรรมการใดๆพิจารณาได้
อืม
นะครับ
ก็เป็นหน้าที่แล้วก็อำนาจของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจที่ในพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับนี้ได้มีเพิ่มขึ้นมาแน่นอนที่สุดครับว่าก็เพื่อที่จะเป็นการดูแลข้าราชการตำรวจที่ในบางครั้งอาจจะได้รับความไม่เป็นธรรมในบางส่วนก็ให้เข้ามาร้องได้ที่คณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจคณะนี้นะครับในรูปแบบของการร้องทุกข์การอุทธรณ์หรือว่าเสี่ยงต่างเหล่านี้ขั้นตอนมันยากไหมครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
คือหลักการของการร้องทุกข์หรืออุทธรณ์เนี่ยผมคิดว่าเป็นหลักการเดิม
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนองค์กรที่ทำหน้าที่พิจารณา
อืม ครับ
นะครับ นิดในส่วนของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมผมอาจจะตกไปเรื่องหนึ่งก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนอกเหนือจากการร้องทุกข์และการอุทธรณ์แล้วเนี่ย
ครับ
นะครับก็จะมี เรื่องของการ ตรวจสอบว่ากฎระเบียบเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลต่างๆเนี่ยที่กตร.ออกไปเนี่ย มันมีมาตรฐานมีความ
ครับ
ยุติธรรมในการคุ้มครองระบบคุณธรรมเพียงพอหรือไม่ครับถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วปรากฏว่ากฎระเบียบต่างๆเนี่ย
ครับ
ไม่เอื้อให้เกิดความเป็นธรรมเนี่ยก็สามารถที่จะมีมติให้ทางกตร.เนี่ยพิจารณาแก้ไขได้ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
ส่วนเมื่อกี้ที่ทาง ท่านถามเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ขั้นตอนจะเป็นยังไงเนี่ยก็เรียนไปแล้วว่าขั้นตอนโดยหลักการไม่แตกต่างเพียงแต่องค์กรที่รับเรื่องก็จะเป็นองค์กรที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะว่าคณะกรรมการที่พิจารณาเนี่ย
ครับ
คณะกรรมการที่มาพิจารณาคือคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมเนี่ย
ครับ
มาจากการสรรหาของบุคคลนอกองค์กรตำรวจหมดเลย
ครับและที่สำคัญก็คือจะไม่สามารถที่จะมอบหมายให้ผู้อื่นทำหน้าที่แทนได้เนื่องจากว่าก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่เต็มเวลา
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจนะครับซึ่งก็ถือเป็นข้อมูลใหม่นะครับที่ในพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับนี้จะได้มีการประกาศใช้ครับก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่ก็เป็นการดูแลข้าราชการตำรวจในส่วนหนึ่งที่อาจจะได้รับความไม่เป็นธรรมในบางจุดนะครับในการที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าร้องทุกข์ในคณะกรรมการนี้ได้นะครับอีกหนึ่งคณะกรรมการครับท่านรองผู้บัญชาการครับนั่นก็คือในเรื่องของคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจครับในส่วนนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับก็ คณะกรรมการ3คณะเนี่ยลักษณะก็จะเป็นคณะกรรมการเพื่อการทำงานของ ตัวตำรวจ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนโยบายหรือการบริหารงานบุคคลรวมทั้ง การคุ้มครองคุณธรรมของตำรวจด้วยแต่คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเนี่ยมีไว้เพื่อ
ครับ
ให้เกิดประโยชน์กับประชาชน
ครับ
เป็นช่องทางที่ทำให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะใช้เป็นช่องทางในการร้องเรียนร้องทุกข์ที่เกิดจากการทำหน้าที่ของตำรวจได้
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ข้าราชการตำรวจเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจถึงบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการรวมทั้งบทบาทอำนาจหน้าที่ของตัวข้าราชการตำรวจเองด้วยว่า
ครับ
ในการทำงานตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดเนี่ยก็จะต้องถูกตรวจสอบ
อืม
เข้มข้นขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ ในส่วนนี้คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนเนี่ยก็จะไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา
ครับ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการตำรวจแล้วอาจจะมีส่วนหนึ่งที่มีผู้บังคับบัญชาเข้าไปองค์ประกอบแต่ก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบคณะกรรมการ
ครับ อืม
โดยอำนาจหน้าที่หรือโดยการทำงานแล้วเนี่ยลักษณะก็คือจเรตำรวจนั่นแหละครับ
ครับ
สำนักงานจเรตำรวจนั่นแหละครับหรือจเรตำรวจแห่งชาติแหละเพียงแต่ว่าคราวนี้ ลักษณะในการพิจารณาสืบสวนหรือไต่สวนข้อเท็จจริงกรณีที่ทุกข์ของประชาชนเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจออกไปสืบสวนออกไปตรวจสอบละจะเป็นการตรวจสอบขององค์คณะ
ครับ
ซึ่ง แน่ละ องค์คณะอาจจะไม่สามารถไปทำหน้าที่ได้ทั้งหมด ทางเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจเรตำรวจหรือผู้บังคับบัญชาชั้นต้นนั่นแหละต้องมีคนการตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ว่าการพิจารณาผล
ครับ
จะทำในรูปของคณะกรรมการ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ ก็จะทำให้เป็นการคานอำนาจของผู้บังคับบัญชาชั้นต้นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
ครับในส่วนของคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจครับคณะทำงานที่อยู่ในคณะนี้มีประกอบไปด้วยกี่ท่านครับทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
เป็นกรตร.นะครับก็คือคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเนี่ยมี ทั้งหมด9ท่านนะครับ
ครับ
นายกรัฐมนตรีจะแต่งตั้งจากบุคคลซึ่งได้รับการคัดเลือกนะครับจากภาคส่วนต่างๆมีจเรตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการและเลขานุการ
ครับ
ส่วนนี้ไม่ได้มีการเลือกตั้งเหมือนกับกตร.ผู้ทรงคุณวุฒินะครับแต่ว่าจะมีคณะกรรมการสรรหา
ครับ
นะครับเพื่อให้คณะกรรมการเป็นไปตามองค์ประกอบที่กฎหมายกำหนด
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติงานนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนมันมีความแตกต่างกันไหมครับท่านรองผู้บัญชาการครับจากการที่ไปร้องที่จเรตำรวจแห่งชาติกับมาร้องที่คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจเนี่ยครับมันมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับ
อย่างที่ผมเรียนนะครับคณะกรรมการที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยโครงสร้างการทำงานของกฎหมายปัจจุบันเนี่ย ลักษณะของโครงสร้างการทำงานเนี่ยเหมือนกันครับเราปัจจุบันนี้เราก็ร้องเรียนตำรวจได้
ครับ
ร้องเรียนผู้บังคับบัญชาได้อุทธรณ์ร้องทุกข์ได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าการทำงานในส่วนนี้เดิมทีเนี่ย เรา พิจารณากันเองภายใน
ครับ อืม
นะครับแต่เนี้ยมันออกไปภายนอก
ครับ
ภายนอกเป็นผู้มีส่วนร่วมในการพิจารณา องค์ประกอบของคณะกรรมการ เป็นองค์ประกอบที่มีการสรรหาจากบุคคลภายนอกผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกไม่ใช่เป็นเรื่องที่ ภายในเลือกกันเอง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้องค์ประกอบที่มีสัดส่วน แล้วก็การได้มาเนี่ยได้มาอย่าง ถูกต้องชัดเจนและเป็นธรรมแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะไม่อยู่ภายใต้อานัตของใคร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการพิจารณาก็จะเป็นไปตามข้อมูลข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแล้วก็บริสุทธิ์ยุติธรรมเรา
ครับ ครับ
การพิจารณากฎหมายเนี่ยเชื่อมั่นว่าอย่างนั้น
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นได้ ทราบว่าการปฏิบัติงานนั้นก็เป็นตรงไปตรงมามีข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็พิจารณาตามความเหมาะสมจากคณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจฉบับนี้
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นคณะกรรมการครับที่เกิดขึ้นในร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับก็มีทั้งหมด4คณะนะครับจากเดิมที่มีอยู่2เพิ่มเติมมาอีก2นะครับในการดูแลข้าราชการตำรวจและให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีการร้องเรียนตำรวจผ่านคณะกรรมการนี้ขึ้นมาได้นะครับในส่วนของการประกาศใช้ร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ พี่น้องประชาชนจะได้รับประโยชน์อะไรจากการประกาศใช้พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่นี้ครับท่านรองผู้บัญชาการครับ
ผมแยกเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่จะได้รับประโยชน์โดยตรงกับส่วนที่จะได้รับประโยชน์ทางอ้อม
ครับ ครับ
ทางตรงก็คือในเรื่องของ ทุกข์ของประชาชนนะครับสามารถที่จะมีช่องทางและมีคณะกรรมการที่เชื่อมั่นได้ในความบริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยในการพิจารณาทุกข์ของประชาชน
ครับ
อันนี้เป็นทางตรง ส่วนทางอ้อมนั้นเนี่ย ตัวตำรวจเองเนี่ย จะมีองค์กรกลางในการบริหารงานบุคคลนะครับที่ทำหน้าที่และมีการถูกองค์กรนี้ก็ยังถูกตรวจสอบด้วย ความเป็นธรรมของคณะกรรมการพิทักษ์คุณธรรมได้อีกชั้นหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ทำให้การบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจเนี่ย เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมสูงขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งเมื่อข้าราชการตำรวจเนี่ยได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะครับแล้วก็สามารถที่จะนำข้าราชการตำรวจเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งหน้าที่
ครับ
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ ให้ตามความรู้ความสามารถแล้วเนี่ยก็เชื่อว่าตัวประชาชนเนี่ยก็จะได้รับ บริการนะครับอย่างดีขึ้น
ครับ
ในส่วนของ คณะกรรมการกตช.เนี่ยก็จะชัดเจนในเรื่องของการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์
ครับ
ในการทำงานแล้วก็การพิจารณางบประมาณที่สอดคล้องกับการปฏิบัติงานในพื้นที่
ครับ
ตรงส่วนนี้ก็จะสะท้อนไปถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ ในเรื่องของเจ้าหน้าที่ก็จะมี
อืม
อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
นะครับแล้วก็มีเนื้อหาในการทำงานที่ชัดเจนขึ้นมีการตรวจสอบจากคณะกรรมการที่ถูกกำหนด ก็คือคณะกรรมการกตตร
ครับ
ตรงนี้ก็จะทำให้ ประชาชนเนี่ยได้ครบทุกมิตินะครับทั้งในเรื่องของทุกข์ที่เกิดจากการทำงานของตำรวจทั้งในเรื่องของการได้ตำรวจที่มีคุณภาพและก็การ มี งบประมาณที่จะสอดคล้องกับการทำงานของความต้องการของพื้นที่ให้มีเครื่องไม้เครื่องมือพอเพียงครับ
ครับก็เป็นเรื่องของการปฏิบัติครับที่เมื่อมีพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติฉบับนี้ขึ้นมาแน่นอนว่าข้าราชการตำรวจมีประโยชน์ในการใช้พระราชบัญญัติตำรวจฉบับนี้และพี่น้องประชาชนเองก็ได้รับประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ทั้ง4หัวข้อนะครับก็ได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนครับถือว่าเป็นข้อมูลที่เป็นการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการในคณะต่างๆตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับพลตำรวจตรีอนุชารมยนันท์รองผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับที่มาพูดคุยให้ข้อมูลในร่างพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติโดยเฉพาะในส่วนของคณะกรรมการให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันในช่วงเวลานี้ขอบคุณครับท่านรองผู้จัดการครับ
ขอบคุณครับ